เนื้อหาหลักที่เราจะมาพูดในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเมียนมาอีกครั้ง เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมาและมหาอำนาจ สิ่งที่มันเป็นจุดสำคัญก็คือว่าเมียนมานั้นน่ะกับสหรัฐอเมริกาที่ค่อนข้างที่จะมีการคว่ำบาตรหรือว่า มีปัญหากันน่ะตั้งแต่ที่เมียนมามีการรัฐประหารในปี 2021 นั้นน่ะ ทั้งสองประเทศเริ่มมีแนวโน้มที่กลับมามีความสำคัญที่ดีมากในช่วงระยะเวลาหลังๆมานี้ท่ามกลางความพยายามของเมียนมาในการจัดเลือกตั้งภายในเมียนมาและการขับเคี่ยวระหว่างมหาอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนการกลับมาของสหรัฐอเมริกาในเมียนมามันเลยมีความสำคัญจากที่จีนนั้นนะมีอิทธิพลต่อเมียนมาเป็นอย่างมาก เนื้อหาเนี่ยจะมาพูดถึงจุดยืนของเมียนมารวมถึงอาเซียนต่อมหาอำนาจภายใต้ความวุ่นวายและความขัดแย้งภายในประเทศ ความสำคัญของเมียนมาต่อการเมืองโลกภายใต้กรอบภูมิรัฐศาสตร์และผลประโยชน์ของเมียนมาในการขับเคลื่อนการเมืองระหว่างประเทศที่มีบทบาทมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการที่มีโดนัลด์ทรัมป์นั้นน่ะเข้ามาเอี่ยวในผลประโยชน์เหล่านี้นั้นน่ะ มันจะสามารถอธิบายได้อย่างไรเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นเหล่านี้กันนะครับ
ก่อนจะดูวิดีโอนี้ยังไม่ได้ Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยก็คือจุดยืนหรือว่าตำแหน่งแห่งหนของเมียนมารวมถึงอาเซียนนั้นน่ะ มันมีความสำคัญอย่างไรผมจะอธิบายโดยการใช้แผนที่ในการอธิบาย นั่น ผมจะอธิบายโดยใช้แผนที่นั้นน่ะในการอธิบายเรื่องราวของทุกๆอย่าง ที่เห็นในแผนที่ก็คือ เมียนมารวมถึงอาเซียนผมจะอธิบายเป็นกรอบเดียวกันว่ามันคืออาเซียน คำว่าอาเซียนนั้นน่ะอาจจะรวมถึงเมียนมาในตรงนี้ด้วยนั้นน่ะมันมีความสำคัญในฐานะจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสหรัฐอเมริกา1ในการปิดล้อมจีนปิดล้อมจีนตรงนี้ และในมุมมองของจีนก็คือว่าการที่ ภูมิภาคอาเซียนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นน่ะได้เป็นพันธมิตรแนบแน่นกับจีนนั้นน่ะมันมีส่วนในการรับประกันในการเป็นเขาเรียกว่ารัฐกันชนหรือว่า buffer state นั้นน่ะท่ามกลางการถูกปิดล้อมจากพันธมิตรจากอเมริการวมถึงในทะเลจีนใต้เนี่ยทะเลจีนใต้มันก็เป็นปัญหาในการที่ปิดล้อมจีนได้ รวมถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงไต้หวันที่มีปัญหากับจีนนั้นน่ะแน่นอนว่าทะเลนั่นน่ะมันเป็นจุดที่มันมีความสำคัญก็คือว่าทะเลเมื่อคุณน่ะออกนอกทะเลนั่นน่ะแน่นอนว่าทะเลมันไม่ได้มีผู้ที่อาศัยอยู่ในทะเลดังนั้นน่ะการที่ทะเลมันว่างเปล่านั้นน่ะมันเลยเป็นสิ่งสำคัญในการที่แบบว่าคุณ เหมือน โล่งอกอะที่มันเหมือนว่าไม่มีอะไรแต่ความที่ไม่มีอะไรนั่นน่ะใครก็สามารถแย่งชิงได้โดยเฉพาะการที่จีนนั้นน่ะมันมีประเด็นปัญหาเรื่องการที่มีพื้นที่ติดต่อทางบกมากเกินไปนั้นน่ะมันทำให้ จีนนั้นน่ะมันไปเผชิญกับประเด็นปัญหาหลายๆอย่างอย่างเช่นอินเดียที่ก่อนหน้านี้ก็มีและเริ่มพยายามที่จะกลับมามีความสำคัญหลังจากอินเดียนั้นน่ะ ถูก โดนัลด์ทรัมป์น่ะพยายามที่จะขึ้นภาษีหลังจากที่ไปเป็นมิตรกับรัสเซียในการที่แบบว่านำเข้า ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ อันเนี้ยความที่จีนมันติดกับหลายๆประเทศนั้นนะมันก่อให้เกิดปัญหาและรวมถึงทะเลที่มันแคบแบบถึงแม้ว่าจีนจะใหญ่ก็จริงนั้นนะแต่ทางออกทางทะเลนั้นนะมันถูกขัดขวางโดยเกาหลีใต้เอ่ยญี่ปุ่นเอ่ยแม้กระทั่งไต้หวัน ทะเลจีนใต้ที่มันเป็นพื้นที่พิพาทก็มีปัญหาทั้งนั้นนะการที่จีนนั้นนะมี พันธมิตรอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศในอาเซียนนั้นนะ มันเลยมีความสำคัญในจุดๆนี้ที่ว่า จีนนั้นนะเหมือนอย่างน้อยในด้านทางใต้ก็มีรัฐกันชนที่จะชน ต่อ การเข้ามาของสหรัฐอเมริการวมถึงพันธมิตรของสหรัฐอเมริกานั้นนะเพื่อไม่ให้รับภาระมากเกินไปรวมถึงการถูกตีกรอบมากเกินไปในมุมมองของจีน แต่มาถึงเมียนมาในช่วง 2010 เป็นต้นมานั้นนะตั้งแต่เต็งเส่งจนมาถึงการกลับมาของพรรค LDP ของอองซานซูจีเอยนั้นน่ะ จีนเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากในเมียนมา โดยเฉพาะตั้งแต่รัฐบาลพลเรือนมาถึงรัฐบาลทหารตั้งแต่การรัฐประหาร 2021 นั้นน่ะก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ ถึงแม้ว่าไม่ได้โจ่งแจ้งขนาดนั้นแต่ก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน โดยเฉพาะสิ่งที่ผมก็จะบอกก็คือว่ามันคือโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติจากมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอลเนี่ยขึ้นมาทางตอนใต้ของจีนเดี๋ยวการที่ ขุดเจาะแล้วส่งท่อขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่ามันมาฝั่งเนี่ยมันใกล้และมันคือการรับประกันเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน อันเนี้ยมันก็เป็นจุดดีที่จีนนั้นน่ะจะได้จากเมียนมา แต่มองอีกมุมนึงนั้นน่ะในส่วนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นน่ะ จากที่สหรัฐอเมริกานั้นน่ะไม่ได้สนใจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังจากสงครามเวียดนามสิ้นสุดนั้นน่ะ ในช่วงประธานาธิบดีบารักโอบามานั้นน่ะที่พยายามเริ่มใช้นโยบาย Pivot to Asia ในการให้ความสำคัญในเอเชียจากการขึ้นมาของจีนนั้นน่ะ ก็พยายามสร้างความสำคัญกลุ่มประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมียนมาก็ในส่วนนั้นด้วยแต่ว่าการรัฐประหารในปี 2021 นั้นน่ะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นน่ะถอยห่างจากเมียนมารวมถึงพร้อมๆกับการคว่ำบาตรและสภาวะสงครามกลางเมืองในเมียนมาที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนั้นน่ะ สิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญในจุดๆนี้ก็คือว่าการที่สหรัฐอเมริกานั้นน่ะพยายามที่จะส่งสัญญาณต่อเมียนมาในการที่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งก็คือการที่ปลดบัญชีดำของกลุ่มคณะรัฐประหารต่างๆพร้อมๆกับที่เมียนมานั้นน่ะกำลังมีแผนที่จะจัดการเลือกตั้งถึงแม้ว่าสภาวะสงครามกลางเมืองนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้ได้เปรียบมากขนาดนั้นก็ตามนั้นน่ะแต่สิ่งที่เรามองเห็นได้ก็คือว่าสหรัฐอเมริกานั้นน่ะภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นน่ะยอมรับรัฐบาลของมินอ่องหล่าย มันก็มองในจุดนี้ได้ว่าการที่รับรองมินอ่องหล่ายนั้นน่ะมันก็มาพร้อมๆกับการที่คุณจะมองว่ามันคือการเกมนโยบายอะไรต่างๆของอเมริกาหรือเปล่ามันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าหรือว่าต่อจีนเอ่ย หรือว่ามีผลต่อการรับรองชนกลุ่มน้อยอะไรต่างๆนั้นน่ะมันมองฟุ้งซ่านกันได้แต่ว่า การที่มองว่าสหรัฐอเมริกาเข้ามามีอิทธิพลในเมียนมานั้นน่ะตั้งแต่การปลดบัญชีดำหรือแบล็คลิสต์ต่างๆรวมถึงการที่เมียนมามีการจัดเลือกตั้งนั้นน่ะ อาจจะมองได้ว่ามันคือการที่จะถ่วงดุลจีนในอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกัน เมียนมามันสำคัญอย่างไรต่อการที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นน่ะสนใจเมียนมาในกรณีเนี่ยมันก็คล้ายๆกับกัมพูชากับไทยเหมือนกันแต่ผมอาจจะพูดเมียนมาในช่วงแรกก่อนว่า ในมุมมองของจีนนั้นน่ะเมียนมามันมีความสำคัญก็คือเรื่องของ One Belt One Road Initiative ก็คือความริเริ่ม1แถบ1เส้นทางในการขยายอำนาจคือโครงการนี้มันชัดเจนก็คือการแผ่ขยายอำนาจของจีนทั้งทางเรือทางบกหรือแม้กระทั่งอะไรต่างๆนั่นน่ะโดยเฉพาะเมียนมาที่มีความสำคัญก็คือการที่มีโครงการส่งท่อก๊าซธรรมชาติแต่ว่าผมก็จะให้ดูอีกทีว่า มัน ใกล้จากทะเลมากถ้า คุณมีเส้นทางการทะเลอย่างแบบว่าขนส่งสินค้าโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นพลังงานนั่นน่ะถ้าจะอ้อมอ่าวอย่างเงี้ยมันอ้อมแต่ถ้าว่าคุณมาตรงนี้ปุ๊บแล้วคุณดึงขึ้นเนี่ยมันใกล้ขึ้นกว่าเยอะมองในจุดนี้ได้ว่ามันก็คือข้อที่แบบว่าเอ้ยมันก็เป็นดีลที่น่าสนใจในการที่จะดีลเมียนมาในการที่จะส่งทรัพยากรทางธรรมชาติผ่านทางนี้โดยเฉพาะการขุดเจาะน้ำมันแก๊สธรรมชาติในอ่าวเบงกอลเพื่อส่งมายังจีนตอนใต้ มันเลยมีความสำคัญแต่ว่าเหตุผลเนี่ยมันนอกจากเรื่องของความมั่นคงทางด้านพลังงานของจีนที่จีนนั้นน่ะ นำเข้าพลังงานเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะจากตะวันออกกลางรัสเซียเอ่ยในส่วนนี้ก็มีความสำคัญในการที่จะทำให้ความมั่นคงทางด้านพลังงานนั้นน่ะมันมั่นคงสำหรับจีนมากขึ้นแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะให้เหตุผลก็คือการหนีการปิดล้อม ของจีนในฝั่งทาง ตะวันออกของจีนที่ผมให้ดูก็คือว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันแม้กระทั่งทะเลจีนใต้ฟิลิปปินส์นี่ก็เป็นส่วนที่แบบว่ามันก็คือการหลีกหนีการถูกปิดล้อมโดยเฉพาะการปิดล้อมทางทะเล คือคุณอาจจะมองว่ารัสเซียมันไม่ได้ถูกปิดล้อมแนบแน่นกับจีนอะไรก็แล้วแต่ว่ามันคือพรมแดนที่ติดกันทางบก อันเนี้ย ทางทะเลมันมีความสำคัญในการที่จะทำให้ทุกอย่างทางด้านยุทธศาสตร์การทำงานด้านยุทธศาสตร์มันคล่องมากยิ่งขึ้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่จะทำให้จีนนั้นน่ะทำยังไงก็ได้ที่จะหาทางออกทางด้านทางทะเลไม่ทางใดทางหนึ่งก็ได้นี่ก็เป็นเหตุผลที่จีนนั้นน่ะ เข้ามามีส่วนอย่างสำคัญในการที่เป็นประเทศต้นในการที่เรื่องพิพาทในทะเลจีนใต้สิ่งที่เราเห็นก็เป็นอย่างนี้ สำหรับรัสเซียเมียนมามันมีความสำคัญไม่ได้มากขนาดนั้นแต่รัสเซียเราเห็นก็ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่มินอ่องหล่ายนั้นน่ะ ไปเดินทางเยือนรัสเซียเยี่ยมเยียนประธานาธิบดีปูตินต่างๆนั่นน่ะ รัสเซียอย่างหนึ่งอ่ะที่มันก็ได้ก็คือว่า พันธมิตรในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นน่ะรัสเซียก็อยากได้พันธมิตรที่มันหลากหลายเช่นเดียวกันในการดำเนินนโยบาย ที่แบบว่าถึงแม้ว่ารัสเซียอาจจะมีปัญหาเรื่องของยูเครนก็ตามนั้นน่ะแต่รัสเซียก็ยังคงที่จะ คือ ถึงแม้ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหนแต่ก็ต้องยังมีศักดิ์ศรีในการที่แบบว่าคุณก็ยังบิ๊กอยู่ในการที่แบบว่าคุณมีพันธมิตรจากตรงนู้นตรงนี้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีนัยยะสำคัญมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่มัน new ก็คือใหม่เลยก็คืออเมริกาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเหตุผลง่ายๆก็คือสกัดจีน ง่ายที่สุดเลยก็คือสกัดจีนในการที่จะปิดล้อมจีน รวมถึงของไทยกัมพูชาด้วยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำยังไงก็ได้การเข้ามามีบทบาทของทรัมป์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันก็คือการสกัดจีนในรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันในการที่จะ สนับสนุนหรืออะไรก็แล้วแต่การที่เข้ามามีเรื่องของสันติภาพต่างๆนั่นก็เป็นหนึ่งในจุด ที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันหรือ ระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือแร่ rare earth ที่ในเมียนมาก็มีกำลังการผลิตที่มากถ้าบริษัทอเมริกาเข้าไปลงทุน มันก็ลดความเสี่ยงจากแร่ rare earth จากจีนได้ ไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกัน และยุทธศาสตร์สำคัญของอเมริกาที่ผมพูดก่อนหน้านี้ที่รวมไทยกัมพูชาก็คือ Peace ก็คือความสงบสุขในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่ทำให้ความสำคัญก็คือเรื่องของความสงบสุขหรือว่าสันติภาพต่างๆนั่นนะพยายามที่จะมีสันติภาพถึงแม้ว่าจะรางวัลโนเบลนั้นนะอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องปลีกย่อยแต่ทำไมทรัมป์ต้องการสันติภาพมากขนาดนั้นง่ายๆก็คือว่าทำให้ทุกๆที่ สงบมีสันติ เพื่อที่จะสู้กับจีนโดยตรงโดยที่ไม่ภาวะพะวงกับที่ไหนก็ตาม อันเนี้ยเป็นมุมมองของผมที่อาจจะผิดก็ได้แต่ว่ามันเป็นมุมมองที่ผมมองว่า มันก็น่าจะซื้อได้ในระดับหนึ่งที่บอกว่าทำให้ทุกอย่างมันสงบสุขรวมถึงยูเครนกับรัสเซียที่มันเคลียร์กันยากกันเย็นเหลือเกินนั่นน่ะเพื่อสู้กับจีน แน่นอนว่า ภายใต้ทรัมป์และพรรครีพับลิกันนั้นน่ะ นโยบายต่างประเทศรูปแบบวิธีการนั้นน่ะแน่นอนว่ามันต่างกับพรรคเดโมแครตสิ่งที่พรรครีพับลิกันโดยเฉพาะตัวทรัมป์นั้นน่ะให้ความสำคัญก็คือว่า ผลประโยชน์เหนือ คุณค่าที่อเมริกาหลังสงครามเย็นสิ้นสุดนั้นน่ะยึดถือเป็นต้นมาก็คือ เรื่องของการค้าเสรีประชาธิปไตยต่างๆที่แบบว่าคุณตั้งค่าประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนต่างๆนั้นน่ะ กำลังให้คุณค่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่สิ่งที่ทรัมป์ทำรวมถึงแม้กระทั่งรีพับลิกันนั้นน่ะทำสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า ประชาธิปไตยการค้าเสรีนั้นน่ะมันมีค่าน้อยกว่าการที่เราสู้กับมหาอำนาจที่มันขึ้นมาแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนรวมถึงการค้าเสรีมันขายได้เพราะอเมริกาเป็นมหาอำนาจเดี่ยว แต่การที่จีนปื๊ดขึ้นมามันทำให้คุณค่าพวกเนี้ย ถ้าคุณขายคุณอาจจะไม่ได้ผลโดยเฉพาะจีนที่ไม่ได้ต้องการเรื่องระบอบหรือรีจีมอะไรมากขนาดนั้น มันทำให้ทรัมป์นั้นน่ะก็ต้อง มีเหตุผลอันดีในการที่จะกระโจนถึงแม้ว่ามันก็เล่นเกมเหมือนกับเขาแต่ว่าคุณ ริพับลิกันสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือผลประโยชน์คุณคุยกับดีลกับดีลสิ่งที่เราเห็นได้ก็คือว่ามันคือการแบบว่าคุยระหว่างทวิภาคีมากยิ่งขึ้นในยุคสมัยทรัมป์สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนมันเป็นอย่างนี้โดยเฉพาะ ไทยกับกัมพูชามันก็ชัดเจนว่าทรัมป์ไม่ได้สนใจเรื่ององค์การระหว่างประเทศทรัมป์สนใจเรื่องสองประเทศคุยกันให้มันจบ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สงบสุขสู้กับจีนต่อมันเป็นซะอย่างนี้ แน่นอนว่าแนวทางของทรัมป์น่ะการที่ทำให้สงบ เพื่อสู้กับจีนแน่นอนว่าการที่มันมีความขัดแย้งเล็กๆนั้นน่ะมันไม่มีประโยชน์เลยรวมถึงความขัดแย้งในเมียนมาเองอ่ะ รวมถึงไทยกัมพูชาเองอ่ะแน่นอนว่าเพื่อขยายไปสู่ ระดับโลกนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เล็กมากมากเอาจริงๆเราอ่ะรับรู้เพราะว่ามันใกล้ไง แต่ว่าคนทั่วไปอ่ะยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศอะไรแบบนี้ มันก็เลยเห็นได้ว่าสิ่งที่ใหญ่มากกว่าก็คือจีนการที่ทำให้ประเทศเหล่าเนี้ย จบความขัดแย้งอย่างรวดเร็ว มันเป็นผลงานของทรัมป์ใช่แต่ว่ามองไปไกลกว่านี้ก็คือ การที่ทำให้ประเทศเหล่านี้สงบเพื่อสู้กับจีนในระยะยาว แน่นอนว่าการที่มันมีสันติภาพไม่ใช่แค่เมียนมารวมถึงไทยกับกัมพูชานั้นนะแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ของอเมริกาอย่างเดียวเท่านั้นมหาอำนาจอย่างจีนก็ต้องการสันติภาพเช่นเดียวกันเพราะว่าทั้ง ไม่ว่าจีนหรืออเมริกานั้นน่ะก็ต้องการมีส่วนหรือมีอิทธิพลด้านใดด้านหนึ่งกับประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันทั้งหมดมันก็จะเห็นว่าไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งนั้นน่ะ คือเทคไปทางอเมริกาโดยเลยหรือจีนเลยแต่ว่าทั้งสองประเทศก็ขับเคี่ยวกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผมพูดก่อนหน้านี้ว่า คือมันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับทั้งจีนและอเมริกาดังนั้นน่ะ ประเทศเหล่าเนี้ย ก็เลยมักจะเล่นโดยที่แบบว่าคุณก็ชั่งน้ำหนักทั้งสองประเทศด้วยกันทั้งคู่เปิดให้มันด้วยกันทั้งคู่ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากัมพูชาก็เริ่มเปิดให้อเมริกามากขึ้นหลังจากที่จีนเข้ามามีบทบาท อย่างมีนัยสำคัญประเทศต่อไปที่เราจะเห็นก็คืออาจจะเป็นเมียนมาก็ได้ จากการมาของทรัมป์รวมถึงดีลแร่แรร์เอิร์ธต่างๆแต่ว่า เรื่องของชนกลุ่มน้อยต่างๆที่ความขัดแย้งในเมียนมานั้นน่ะ มันจะจบอะไรแบบไหนซึ่ง ประวัติศาสตร์ก็บอกเราแล้วว่ามันไม่จบง่ายๆขนาดนั้นและมันจะยังคงดำเนินต่อไปแต่ว่ามันจะออกในรูปแบบแบบไหนการเลือกตั้งจัดขึ้น ดีลกับทรัมป์อย่างไงระหว่างรัฐบาลมินอ่องหล่ายก็ตามนั่นน่ะเราไม่สามารถรู้ได้ในอนาคตว่ามันจะเกิดอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดจากก้าวของโดนัลด์ทรัมป์และมินอ่องหล่ายก็คือว่าการที่ทั้งสองประเทศนั้นน่ะค่อยๆจูนเข้าหากันนั้นน่ะด้วยผลประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ ท่ามกลางสภาวะที่มันมีการขับเคี่ยว ระหว่างจีนและอเมริกาที่เราเห็นได้ชัดเจนซึ่งแน่นอนว่า สิ่งที่มันเป็นจุดบอดก็คือว่าการที่ มหาอำนาจต่างๆขยายอำนาจมายังประเทศโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นน่ะโดยเฉพาะเมียนมาก็ตามนั้นน่ะ มันไม่ได้สอดประสานกับการเมืองภายในที่มันยังไม่มั่นคง แต่ยังไงอ่ะทรัมป์ก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วถ้าทรัมป์ต้องการแร่ rare earth ต้องการที่จะให้เมียนมานั้นน่ะ เอนเข้าหาสหรัฐมากยิ่งขึ้นเพื่อ ปิดจีนมากอ่ะใครแคร์แต่ความขัดแย้งก็เดินต่อไปของมัน ยาเสพติดอะไรเอ่ยบ่อนคาสิโนค้ามนุษย์ผิดกฎหมายของขุนศึกต่างๆในเมียนมาเอ่ย มันก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆแต่ทรัมป์อยากได้แค่แร่ rare earth และปิดจีนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ